กลุ่มอำนวยการคือหัวใจสำคัญของความเป็นระเบียบและความเรียบร้อยในสำนักงาน เป็นศูนย์รวมแห่งการประสานงานทุกภารกิจ คอยอำนวยความสะดวกให้ทุกกลุ่มงานเดินหน้าไปด้วยความราบรื่น ดูแลงานด้านสารบรรณ การประชุมราชการ การบริหารสำนักงาน และงานประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ทุกข่าวสารเผยแพร่อย่างสร้างสรรค์ ถูกต้องและงดงาม กลุ่มอำนวยการจึงเปรียบเสมือนกลไกหลักที่ขับเคลื่อนองค์กรให้เต็มเปี่ยมด้วยพลังแห่งความร่วมมือ และงดงามโดยความเป็นระเบียบในทุกมิติ กลุ่มบริหารงานบุคคล คือเบื้องหลังความสำเร็จของบุคลากร ทีมงานผู้ดูแลทรัพยากรมนุษย์อย่างมีศิลปะและหัวใจ บริหารงานด้วยหลักคุณธรรม ดูแลการบรรจุแต่งตั้ง เลื่อนขั้นเงินเดือน ประเมินวิทยาฐานะ ตลอดจนส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพ กลุ่มบริหารงานบุคคล เชื่อมั่นว่า คน คือทุนอันล้ำค่าขององค์กร จึงมุ่งสร้างระบบบริหารที่โปร่งใส เป็นธรรม และส่งเสริมให้ครู และบุคลากรทุกคนได้เติบโตอย่างภาคภูมิ กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา คือพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจที่ปลุกพลังความเป็นครูให้เบ่งบาน
นะครับ ก็คือ ร่วมมืออย่างสร้างสรรค์
มุ่งพัฒนาครู
นะครับร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ตรงนี้ความร่วมมือในการทำงานทุกๆอย่างทุกๆขั้นตอนนะครับ
ให้เป็นครูยุคใหม่มีสมรรถนะรอบด้าน ให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพผ่านการอบรม
รอที่ 3นะครับก็คือ
การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เสริมสร้างระบบเครือข่าย การพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้ครูทุกคนเป็นทั้งผู้ที่สอนเก่ง และผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต กลุ่มนโยบายและแผน คือมันสมองของสำนักงาน ผู้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ด้วยวิสัยทัศน์ที่เฉียบคม ทุกแผนงานผ่านการวิเคราะห์ และวางแผนอย่างรอบคอบ เพื่อให้ทุกภารกิจเป็นไปอย่างมีทิศทาง เกิดผลลัพธ์เป็นรูปธรรม วาดแผนที่แห่งอนาคตทางการศึกษา ให้ทุกก้าวเต็มไปด้วยความมั่นคงและยั่งยืน กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ ผู้ดูแลระบบงบประมาณของสำนักงานอย่างเที่ยงตรง ให้คำปรึกษาสถานศึกษาเกี่ยวกับการดำเนินงาน บริหารการเงิน งานบัญชี งานพัสดุ และงานบริหารสินทรัพย์ ทำงานด้วยหัวใจแห่งความรับผิดชอบ ใช้หลักธรรมาภิบาลเป็นเข็มทิศ เพื่อให้ทุกภารกิจการเงินดำเนินไปอย่างราบรื่น โปร่งใส และตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ก้าวข้ามขีดจำกัดของเวลาและระยะทาง ด้วยเทคโนโลยีแห่งการเรียนรู้ไร้ขอบเขต ผู้นำการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลในวงการศึกษา พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการบริหารและการจัดการศึกษา สนับสนุนระบบออนไลน์ การศึกษาทางไกล และเทคโนโลยีสารสนเทศทุกรูปแบบ เพื่อให้ครูและนักเรียนเชื่อมต่อโลกแห่งความรู้ ได้ทุกที่ทุกเวลา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา คือผู้ประสานพลังระหว่างโรงเรียน ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ดูแลการรับนักเรียน การศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทำงานด้วยความเข้าใจ เพื่อให้เด็กทุกคนได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม และมีความสุขในการเรียนรู้ตลอดชีวิต กลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ผู้นำทางแห่งคุณภาพ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโรงเรียน ทำหน้าที่นิเทศ ติดตามนโยบาย และประเมินผลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้การจัดการศึกษาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เปรียบดังเพื่อนคู่คิดของครู ผู้ร่วมสร้างสรรค์แนวทางการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สู่มาตรฐานที่สูงขึ้นในทุกปีการศึกษา หน่วยตรวจสอบภายใน คือดวงตาแห่งความโปร่งใสขององค์กร ทำหน้าที่ตรวจสอบการดำเนินงานเกี่ยวกับการเงิน การบัญชี และตรวจสอบระบบดูแลทรัพย์สินของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และมาตรฐาน พร้อมให้ข้อเสนอแนะเชิงพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ เพื่อยกระดับคุณภาพองค์กร กลุ่มกฎหมายและคดี ในทุกองค์กรที่เข้มแข็ง ย่อมต้องมีเสาหลักแห่งความยุติธรรม กลุ่มกฎหมายและคดี คือผู้ดูแลความถูกต้อง ดำเนินการเรื่องร้องเรียน วินัย อุทธรณ์ และคดีต่างๆ ด้วยความรอบคอบ เที่ยงธรรม และยึดมั่นในหลักนิติธรรม เพื่อให้สำนักงานเขตพื้นที่เป็นพื้นที่แห่งความโปร่งใส ความไว้วางใจ และความยุติธรรมอย่างแท้จริง
ในการพัฒนาตนเองนอกจากการฝึกอบรม การเข้ารับการพัฒนาตามที่ส่วนราชการกำหนดแล้ว ส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นการพัฒนาตนเองตามความต้องการของเรา ซึ่งเราก็สามารถวางกรอบ แนวทางที่เราจะไป ในแต่ละระดับได้ ความเป็น healthy ก็จะมีตั้งแต่การพัฒนาตนเองในด้านวิชาการหรือพัฒนา IQ หรือพัฒนาสมอง Intelligence ไปต่างประเทศ ต้องขออนุญาต ไม่ใช่อยู่ๆจะไปเฉยๆไม่ได้ ในช่วงเวลาปิดเทอมเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของครู แต่ถ้าราชการมีเหตุและความจำเป็นสั่งให้ครูมาทำงานได้ แต่ครูพักผ่อนได้ก็ถือให้ครูพักผ่อนแต่ให้พักผ่อนอยู่ในประเทศไทย ถ้าไปต่างประเทศต้องขออนุญาต
น้องๆรุ่นต่อไปแล้วเจอกันนะคะ